สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel โมเมนต์นี้สุดประทับใจแฟนๆ โดยบอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยนะครับ โพสต์รูปสองรูปเปรียบเทียบกันคือภาพที่เจอและอุ้มฝาแฝด เพชรพลอยนะเพชรพลอยหรือพีพีนะครับ ครั้งแรกที่ ยายพามาหาที่วัดช่วงเมษายน หกเจ็ด ก็คือเป็นภาพลูกเต้าฝาแฝดเพชรพลอยนะครับ ได้มาอยู่กับพ่อบอยแม่แอนในปัจจุบันผ่านมาราวๆเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องเพชรกับน้องพลอยเนี่ยวัยหนึ่งขวบเก้าเดือน น่ารักเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ในทุกๆด้านนะครับ ถือว่าเก่งมากๆนะครับ คาดว่าพ่อบอยและแม่แอนเนี่ยคงจะ สอนให้น้องๆเนี่ย อยู่บนเส้นทางที่ ดีนะครับ แล้วก็ คอย support ในเรื่องต่างๆที่น้องถนัดน้องอยากทำอะไร เพราะบอยแม่แอนก็จะ ส่งเสริมอย่างเต็มที่นะครับ ภาพที่เราเจอกันครั้งแรกที่วัด และภาพของวันนี้ที่เราได้มาอยู่ด้วยกัน ที่บ้านพีพีนะครับ ลูกพ่อทำเอาแฟนๆสุดซึ้งน้ำตาซึม คอมเมนต์คือแบบโอ้โหกระหึ่มเม้นเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ อาทิภาพนี้บอสแฝด แนมเบิงพ่อสงสัย ซีดีใจคัก คือสิรอคอยให้มาฮอดมือนี้แหงเนาะคนมีบุญวาสนาต่อกัน เคยทำร่วมห่วมชาติตักบาตรห่วมขัน มาทุกภพทุกชาติ เพิ่นคือสีตั้งจิตอธิษฐานขอให้ตามหาพ่อแม่เจอทุกภพทุกชาติเนาะเห็นแล้วน้ำตาจะไหลดีใจกับน้องๆมาก นะครับ ขอให้หนูเติบโตเป็นคนดีของสังคมและเป็นที่รักของทุกคนที่พบเจอ มีความสุขสุขภาพจิตใจดีนะครับ แข็งแรงทั้งครอบครัวนะ แฝดวิ่งมาหาให้อุ้มจ้องตาฝากเนื้อฝากตัว ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอกันเป็นบุญของเด็กนะครับ แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่เป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วย ขอชื่นชมครอบครัวบอยศิริชัยนะครับ แล้วก็แอนอรดีที่รักน้องแฝด นะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยเพราะว่าภาพที่แอดให้ดูเนี่ยเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะ เป็นภาพที่บอสบอยกับแม่แอนเนี่ยเอาใจใส่ เด็กสองคนนี้มากๆนะครับ ด้านเหล่าคอมเมนต์เนี่ยก็คือให้กำลังใจ ก็บอกว่าเต้าน่ารักน่ารักมากๆน่ารักที่สุดเพชรพลอยเต้าแฝดแสนซนอ่ะก็ซนไปตามวัย เพราะว่าน้องเนี่ยบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดได้ มีคน support ดีๆนะครับ แล้วก็ ให้การสนับสนุนที่ดีบนเส้นทางที่ดีเนี่ยรับรองน้องโตมาบนเส้นทางที่ดี แล้วก็น้องน่ารักมากๆนะครับ กับเรื่องของการที่ พ่อบอยกับแม่แอนเนี่ยไม่ลืมที่จะสั่งสอนสอนสั่งในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็รวมถึงแวดล้อมที่ดีอย่างแฟนคลับก็จะคอยให้การ สนับสนุนแล้วก็ให้พลังบวกที่ดีกับน้องๆทั้งสองคนนะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะเขาเรียกว่าเติบโตมาบนเส้นทางสายศิลปินที่ถูกรายล้อม ไปด้วยผู้คนที่รักน้องมากๆนะเขาเรียกว่ารักต่อๆกันไปนะอย่างรักพ่อแม่แล้วก็มารัก รุ่นลูกไปอีกนะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยสำหรับ เต้าเพชรเต้าพลอยเต้าแฝดแสนส้น เรามาคอยดูพัฒนาการนะครับว่าจะเป็นอย่างไรตอนโตเนาะคอยอัปเดตกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสุดซึ้งของบอยศิริชัยนะแล้วก็ย้อนภาพนะครับเจอสมัย พีพีครั้งแรกกับปัจจุบันก็ถือว่า ปัจจุบันน้องก็น่ารักมากๆนะครับเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะ เลี้ยงดีก็ดีไปนะครับถ้าเราปลูกฝังในสิ่งดีๆเขาก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ยึดหลักความเป็นจริงเดินบนเส้นทางสายความเป็นจริงนะครับสอนแต่สิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่ดีให้กับเด็กเด็กก็จะมีพัฒนาการที่ดีนะครับโอเควันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ